ได้ สอบได้สอบได้ ฉีดวัคซีนแล้ว
เอาเริ่มเลยนะเริ่ม วันนี้มาเป็นเกียรติร่วมงานห้าปีไอคอนสยามเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะ รู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
ลูกค้ารายใหญ่ ไอคอนสยาม ผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับ จริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะห้าปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่หกอะไรเงี้ยเรายังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาไอคอนสยามรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่
ก็เล่นใหญ่มากๆครับ งานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าโอ้เล่นใหญ่จริงๆแล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไง
ใหญ่มาก
ใหญ่ยังไง
ฮะ ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย สบายๆครับผม ก็ดีใจครับที่ไอคอนสยามเดินทางมาถึง ห้า ปีแล้วครับผม ก็ขอให้ห้างไอคอนสยามเนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอดไปครับ
มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงได้
ใช่ครับผม ก็จริง ๆ แบบนอกจากแบบเหมือนจริง ๆ มันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริง ๆ แบบทางแบบมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้มาด้วยครับ
อ่ะฝากหน่อยฮะห้าปีสำหรับไอคอนสยาม
ครับก็ฝากไอคอนสยามไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบห้าปีแล้วยังไงผมว่าปีที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบไอคอนสยามก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของกรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของไอคอนสยามและการพัฒนาของไอคอนสยามด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไอคอนสยามนะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆ เพราะว่าโซนต่างๆในห้างของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนมา explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วในไอคอนสยามเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากขนาดไหนครับ
อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตค่ะยังไงฮะลูก
ครับผม
success มาก
ก็ ดีใจดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น เป็นเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ลงไปทำอะไรหลายอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายอย่าง
ลงไปทำยังไง ลงไปทำยังไง
ลงไปแล้วก็
เออ
เลยทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องกันอะไรเงี้ย
perform ยังไง เออ
อะไรแล้ว ก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้ เราได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ได้ได้ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดู
ครับ
เนี่ยแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มัน ให้มันพิเศษสมกับสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้ว เราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้านไป
เดรับเชิญก็คน
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซีน ซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคน เรารู้สึกไงบ้างที่
ซีนซีนวิวเหรอฮะ
อะไรคือซินวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสูง
อ๋อมันเปิดตัวแบบสูง
แล้วไป
ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่
อ่า
เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
เริ่มสะพานก่อน
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วน้องสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนไหน
เอ้า
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมาพี่ขอฟ้องเลย
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ
อ่า
เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
แล้วเขาจ่ายเป็นอะไรลูก
เข้าใจไปอะไร เอ้า
อะไร ใช่
ก้อนนั้นคือ
อะไรนะ
ตัว
ดีเลยดีเลยข้างหลังดีเลยเพิ่งรู้เพิ่งรู้
หรือว่า หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
ยิ้มอะไร
ฟรีก็ได้
อ่า
เพราะถ้าวันเพราะถ้าวันนั้นพี่พีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้ไปหอมปุ๊บก็จบ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
เราโดนลักเราโดนลักขโมยนะพี่
ใช่มาขโมยแบบจูบแรกของหนูอย่างเงี้ย
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนพี่อนุญาต
อ่า
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
จำจังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ก็ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับ
เออตกใจนิดนึง เธอไปตกใจโถ แหม
แต่แต่คนติดแท็กว่าเป็นแฮชแท็กพีชนะอีกแล้วจ้ะ
อะไรนะครับ
เออเขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
ยังไงพีก็ชนะตลอดไปจ้ะ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
วันนี้อยากชนะอีกสักทีไหมจ๊ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้ไอคอนสยามเขา
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียงน้ำตา
อ่าถือตั้งแต่วันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
ทำไมร้องไห้อ่ะ
อ่า
เอ้า
เออวันที่สองร้องไห้หนักกว่าวันแรกอะพี่ว่า
ก็พี่พีแหละบิวอะ
อืมอ่า
พี่พีเขาเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
เออ
เช่นเช่นกันหลายวันทั้งสองวันที่ร้องไห้ทั้งสองวันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยฮะ
เอาจริงเหรอ
มันทุกทุกวันเลยครับผมว่าหมายถึงว่าพอเนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงจังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกันใน ในในบริบทหรือว่าในในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปไปทัชความรู้สึกเรา
อ่า พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะพี่อ่ะ
เข้าไปซับไหม จริงเหรอพี่ร้องก่อนอีกเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบเหมือน
อ่ะไหนพูดซิไหนพูดซิ
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ โอ้เจ็ดแปดปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบ ขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
อย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
เออคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
บิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูหน้าบิวกิ้นคือมีพิรุธนะเลิกลากนะดูหน้าด้วย
อะไรนะฮะ พี่ถามว่าอะไรนะคอนเสิร์ต
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะมีคู่กันไหม
มีโอกาสคอนเสิร์ตคู่กันไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี่พีพี่พีพี่พีตอบดีกว่า พี่พีตอบดีกว่าให้พี่เพราะเพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับผม
เออ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
คือพี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ปวดหัว
ปวดหัวอีกแล้ว
มาด้วยอีกแล้วมาด้วยอีกแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบสามสี่ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
อ่า
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
อ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามตามตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าถ้าถ้าเขาอยากโอ้อะไรนะ ถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม happy จะทำอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
คิดโชว์เวลายังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเอ่ย
เดี๋ยวสิเพิ่งชงสิ
อ่า
รอพีพีรอพีพีครับ
แปดสิบเพลง
ว้ายกี่วันหนู
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะหลายเพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิวตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางบางแบงค์ไว้ก่อนมาช่วง
เออ
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะคิวผม
กลาง
โอ
มันง่าย
โอ้โห
้
พี่พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออ
อะไรนะ
อ่ะพี่อยากชี้แจงอะไรไง
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบ เขาก็ตั้งใจทำงานไงอ่าเป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
อ่า
แต่แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ
โอ้โห
้ จะมีคนดูหรือเปล่าฮะ เออ
เออ
แต่เราไหวมาถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเด้อเออ
อ๋อ
ราชวังราชมังไหว
ราชวัง ราชวัง
ราชมังราชมังไหวไหม
ถ้าเป็นราชมังเราจะเดินไหวไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
ที่ไหนก็เดินไหวครับผมอ่า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โห ลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
อ่า
เอ อ
แต่ที่สลิงยังเยอะไว้
นี่ได้สาระกันบ้างไหมฮะเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะอ่ะพีพีนิดนึง
อ่ะพี่พี่
คุณแม่
ที่เมื่อวานที่รู้สึกว่าหลายคนก็ยินดีกับเราที่แบบ
ครับผม
คุณนายได้กลับ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวานเลย
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับแล้วก็อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ check up คุณแม่ทุกๆแบบสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไปตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่าคุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิดนึงครับแต่ก็ยังก็ยังด่าหนูได้อยู่
แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำกลับมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆกลับมา
ก็คือช่วงนี้เวลาที่ต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบ Facebook อะไรพวกอะไรพวกนี้ไปด้วยแหละโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง memory บางอย่างของเขาไปด้วยครับ
เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบ
ชอบ
สบายใจ
เออสบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมันมัน active จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรเงี้ยก็เออดีใจมากๆครับ
จำบิวกิ้นได้ไหมครับ
จำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
ว้า
อ่า
ว จะมีขึ้นให้กำลังใจตลอดเวลาเลยไหมครับ
ก็ ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้ง อ่าคุณแม่เขาแล้วก็ตัวพีพีแล้วก็คุณคุณป๊าป๊าพีพีแล้วก็พี่สาวพีพีอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเป็น ไม่เป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเวลาเวลามีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเราเราก็ช่วยกันอยู่แล้วนะแล้วผมก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไร ผมก็เต็มที่อยู่แล้ว แล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้าถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่เหมือนกัน
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับเหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงแบบจากคนแบบเคยเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้เขายังกินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหายเครื่องช่วยหายใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพต่อไปเรื่อยๆครับ
แล้วคุณหมอเขาสั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนตะลอนใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับผมเพราะเขากลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไปครับ
โอเคนะโอเคครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตในเลย